สวัสดีค่ะ พบกับช่อง New Data ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกข่าวในประเทศพม่าพร้อมกับวิเคราะห์ไส้ในกันเลยค่ะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เวลาเราได้ยินว่าการหยุดยิงที่ไหนส่วนใหญ่เราก็จะมีความรู้สึกดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นความหวัง ว่าในพื้นที่นั้นเกิดความสงบแล้ว แต่สำหรับเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในพม่าวันนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ตลปัดไปในทิศทางตรงข้ามเลยค่ะ เพราะมันเป็นข้อตกลงหยุดยิงล่าสุดในพื้นที่หนึ่งค่ะ กลายเป็นเชื้อไฟสงครามในอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ทวีความรุนแรงและโหดร้ายยิ่งขึ้น โดยภาพสถานการณ์ตอนนี้นะคะ มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ทางรัฐฉานตอนเหนือเนี่ยเคยเจรจาข้อตกลงหยุดยิงกันแล้ว โดยที่มีจีนนั้นเป็นคนกลาง แต่เรามาดูสถานการณ์ในเขตสกายแล้วก็มะกวยค่ะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ กลายเป็นสมรภูมินองเลือด ระเบิดทั้งโรงพยาบาลและการซุ่มโจมตีกระบวนใหญ่ทหารครั้งใหญ่ วันนี้เราจะมาตัดต่อภาพเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ โดยเริ่มจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วค่อยๆไล่เลียงกลับไปที่ต้นตอของปัญหากันนะคะ จากเหตุการณ์ล่าสุดที่สร้างความสะเทือนใจอย่างมากคือการโจมตีทางอากาศของกองทัพทหารพม่าเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2025 ในเขตเมืองตันเซ เขตสกาย เหตุนี้ไม่ได้มีการสู้รบในภาคพื้นดินแม้แต่น้อยค่ะ แต่เป็นการโจมตีโดยที่มุ่งไปที่พลเรือนล้วนๆเลยนะคะ โดยเฉพาะการโจมตีโรงพยาบาลถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายอาชญากรรมสงครามค่ะ สร้างความเสียหายอย่างหนัก ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 6 คน มีตั้งแต่วัยรุ่นอายุ 16 ปีค่ะ ไปจนถึงอายุ 53 ปีนะคะ และยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีก 4 คน ซึ่งเป็นวัยรุ่นอายุ 15-19 ปีทั้งหมด นับว่าเป็นความโชคดีของโรงพยาบาลค่ะ เนื่องจากการโจมตีของกองทัพทหารพม่าที่โจมตีเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีบุคลากรทางการแพทย์อยู่ในนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามีการหยุดทำการตั้งแต่การยึดอำนาจแล้วนะคะ ดังนั้นทำให้ผู้เสียชีวิตเป็นพนักงานอู่ซ่อมรถที่ทำงานหาเลี้ยงชีพ สิ่งที่เราเห็นเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ปฏิบัติการทางทหารทั่วไปค่ะ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ากองทัพทหารพม่าได้เปลี่ยนยุทธวิธีการสู้รบเพื่อยึดครองพื้นที่นั้น เป็นการใช้ความกลัวเป็นอาวุธโดยตรงค่ะ การเลือกการโจมตีเป้าหมายไม่มีทางยุทธวิธีอย่างอู่ซ่อมรถเนี่ยคือการโจมตีพลเรือนที่เขาเชื่อว่าให้การสนับสนุนฝ่ายต่อต้าน ซึ่งในยุทธศาสตร์นี่คือพฤติกรรมที่สะท้อนถึงความอ่อนแอไม่ใช่ความแข็งแกร่งค่ะทำไมวิเคราะห์ว่าเป็นความอ่อนแอก่อนหน้านี้ฝ่ายกองทัพทหารพม่าก็พ่ายแพ้แล้วนะคะ ในช่วงวันที่ 23 พฤศจิกายนย้อนไปแค่ 1 วันค่ะ เพิ่งพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในกระบวนภาคพื้นดินในเขตของขินอูเขตสกายเช่นกันค่ะ โดยกองทัพทหารพม่าร่วมกับกองกำลังทหารบ้านอย่างปิวซอที มีกำลังพลกว่า 300 นายค่ะ ผลปรากฏว่ากระบวนของทหารพม่าเนี่ยถูกโจมตีจนพ่าย และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะ ที่เหลือก็ต้องหนีตายกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทางเลยค่ะ จากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้ฝ่ายต่อต้านนะคะ สามารถยึดยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากมหาศาล มีตั้งแต่ปืนยาว อนุมัติรุ่นมาตรฐานอย่าง MA1 MA2 ไปจนถึง G3 และปืนสูบยิงและเครื่องลูกระเบิดอีกหลายกระบอกเลยค่ะ ด้วยเหตุการณ์ลักษณะนี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกค่ะ ในช่วง 10 วันที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงวันที่ 12 พฤศจิกายนก็มีเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิม เมื่อกองทัพทหารพม่าถูกซุ่มโจมตีอย่างหนักทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 50 นายค่ะ แล้วก็ถูกจับเป็นเชลยศึกอีก 15 คน สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นวงจรความรุนแรงที่น่าเศร้านะคะ เมื่อกองทัพทหารพม่าพ่ายแพ้ เขาก็จะโจมตีทางอากาศโดยทิ้งระเบิดไปที่พลเรือนที่อ่อนแอและไม่มีทางสู้เพื่อเป็นการแก้แค้นทันทีค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่เจอผลกระทบอย่างหนักค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านกว่า 20 ชุมชน พากันอพยพหนีภัยสงครามแล้ว และตอนนี้นะคะที่เดือดร้อนที่สุดคือกำลังขาดแคลนอาหารอย่างเร่งด่วนค่ะ นอกจากภัยทางภาคอากาศเครื่องบินรบแล้ว เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่เมืองมินกินค่ะ มีการใช้อาวุธอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากที่เรียกว่าพารามอเตอร์นะคะ เข้าโจมตีเรือขุดทองของชาวบ้านในแม่น้ำชินดวิน การนำอุปกรณ์ที่เหมือนเทคโนโลยีธรรมดาอย่างพารามอเตอร์ใช้นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความจำกัดของงบประมาณกองทัพทหารพม่าเป็นอย่างนี้ค่ะ ซึ่งมีปัจจัยคืองบประมาณที่ถูกจำกัดมาจากมาตรการคว่ำบาตรทำให้เชื้อพลังงานเครื่องบินเจ็ตที่หายากและมีราคาสูง ปัจจัยต่อมาคือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ค่ะ เขาเรียกว่า4ตัดนะคะ มีตัดอะไรบ้าง คือการตัดเสบียง 2 ตัดเงินทุน 3 ตัดข้าวกล่อง 4 ค่ะ ตัดกำลังพล ซึ่งการโจมตีเรือขุดทองก็เหมือนการตัดท่อน้ำเลี้ยงของทางการเงินด้านการส่งเสบียงไปถึงกองกำลัง PDF ค่ะ และข้อสุดท้ายของภาพลักษณะกายภาพของพารามอเตอร์ที่บินต่ำแล้วก็ช้าค่ะ ทำให้ยากต่อการลำบาก แม้กระทั่งการตรวจจับเรดาร์จึงมีประสิทธิภาพการลอบโจมตีเป้าหมายเล็กๆค่ะ แต่กระนั้นในวันเดียวกันฝ่ายต่อต้านในเขตรอยต่อเมืองเมียงกับเมืองเป้าที่สามารถยึดพารามอเตอร์ได้ไป1ลำ มันแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวรับมือภัยคุกคามในรูปแบบใหม่เช่นกันค่ะ เมื่อเราเห็นภาพสถานการณ์รุนแรงในเขตสกาย ที่กองทัพทหารพม่าพยายามครอบครองภายภาคทางอากาศเพื่อชดเชยความพ่ายแพ้ในภาคพื้นดิน ประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาคือแหล่งที่มาของกองทัพทั้งหมดกำลังพล และก็อาวุธที่ถูกระดมมาใช้ในแนวรบนี้นะคะ ทั้งหมดก่อนหน้านี้คือกองพันติดอาวุธศึกหน้าในปฏิบัติการ 1027 ทางรัฐฉานตอนเหนือ โดยที่มีจุดเชื่อมโยง คือข้อตกลงการหยุดยิงโดยที่มีจีนเป็นตัวกลางค่ะ อีกอย่างหนึ่งการที่กองทัพทหารพม่าถอยกำลังแล้วก็ยกย้ายทรัพยากรเข้ามาในเมืองเขตสกายได้ เป็นผลโดยตรงมาจากการสู้รบในรัฐฉานที่หยุดยิงชั่วคราว ซึ่งไม่ได้นำสันติภาพมาอย่างที่แท้จริงค่ะ เพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่สร้างความกังขาและก็ความแตกแยกอย่างรุนแรง เงื่อนไขคือกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางหรือ TNLA ต้องมาเป็นคนคุ้มกันให้กับกองทัพทหารพม่าทั้งในเขตเมืองโมก๊กและโมมิดค่ะ ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เปรียบเสมือนว่าให้ตำรวจต้องมาเป็นทำหน้าที่คุ้มกันโจรที่เข้าไปปล้นบ้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะยอมรับได้ค่ะ เงื่อนไขนี้สร้างรอยร้าวขนาดใหญ่สำหรับกองกำลังพันธมิตร มีความเคลื่อนไหวจากผู้นำ TNLA ที่เรียกประชุมยื่นคำขาดห้ามกองกำลังอื่นๆ โดยเฉพาะกองกำลัง PDF ที่อยู่ภายใต้เงาของ NUG ที่ทำการโจมตีใดๆ ระหว่างการส่งมอบเมืองคืน และการกระทำนี้นะคะถูกมองว่าเป็นการก้าวก่ายที่แสดงอำนาจนอกเหนือพื้นที่ทำให้ทาง NUG ค่ะตอบโต้ด้วยการจัดตั้งการบัญชาการฉุกเฉิน เพื่อเข้ามาควบคุมส่งการหน่วย PDF ในพื้นที่ในเมืองโมก๊กและก็โมมิดโดยตรง เนื่องจาก NUG ต้องการจะยึดอำนาจและก็การตัดสินใจเข้าสู่ส่วนกลาง เพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังในภาคพื้นดินตกอยู่ภายใต้ของ TNLA ดังนั้นนะคะสถานการณ์ในเมืองทำให้ยิ่งตึงเครียด ในส่วนของประชาชนที่ทราบข่าวนี้ 75% ค่ะ อพยพหนีออกจากพื้นที่ และก็ที่เหลือนะคะเป็นผู้สูงอายุและคนที่ยากไร้ค่ะที่ยังไม่สามารถหนีออกจากพื้นที่ได้ ความกลัวของประชาชนนั้นเกิดจากบทเรียนในอดีตค่ะ อย่างเช่นในเมืองล่าเซียวและก็จอกแม เมื่อกองทัพทหารพม่าเข้ามาในชุมชนสิ่งแรกที่เขาทำคือการกวาดล้างการโจมตีชาวบ้าน แล้วก็ยึดโบสถ์แล้วก็ยึดวัดค่ะ โดยที่เอาไปใช้เป็นฐานชั่วคราว ประชาชนจึงตระหนักรู้ว่าภัยคุกคามนั้นกำลังถึงตัวและคลานเข้ามาแล้ว ความหวาดกลัวนี้มาจากในอดีตที่เคยเกิดขึ้นทั้งในจอกแมและลาเซียวนะคะ หลังจากที่กองทัพทหารพม่ายึดพื้นที่และกลับเข้ามาใน เมืองค่ะ ก็มีการกวาดล้างจับกุมคนที่เห็นต่างยึดบ้านยึดโบสถ์แล้วก็ยึดวัดไว้เป็นฐานที่มั่นของกองทัพทหารพม่า ดังนั้นประชาชนจึงตระหนักรู้ว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไป เขาจะต้องเจออันตรายและอันตรายกำลังคืบเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ แม้การได้เมืองมาโดยที่ไม่ต้องสู้รบมันเหมือนชัยชนะทางการทูตของกองทัพ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วนะคะ ข้อตกลงเนี่ยมันเป็นหลักฐานยืนยันความอ่อนแอด้วย เพราะว่าการยอมเจรจาเกิดขึ้นหลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สูญเสียดินแดนไปถึง 20,000 ตารางกิโลเมตรนะคะ รวมถึงชายแดนที่ติดกับจีนด้วย ดังนั้นการถอนกำลังกลับมาได้เพียง 7-11 กองพันนั้น แทบจะไม่พอที่จะเป็นแนวรบใหม่หรือรักษาความปลอดภัยในเมืองโมกกและโมมิดที่ได้คืนมาด้วยซ้ำค่ะ ดังนั้นภาพที่ปรากฏจึงเป็นภาพที่ถูกบีบให้ถอยร่น และจำต้องใช้กำลังที่เหลืออยู่นะคะ น้อยมากที่ต้องผสมประสานกับกองทัพอากาศเพื่อก่อกวนแล้วก็สร้างความเสียหายในพื้นที่ที่อ่อนแออย่างเขตพื้นที่สกายค่ะ แทนที่จะเป็นการรุกคืบทางยุทธศาสตร์อย่างที่แท้จริง สรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ที่มีความซับซ้อนอย่างมีมิติค่ะ ข้อตกลงหยุดยิงในรัฐฉาน ในภัยคุกคามกลับมาเป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้งภายใต้กลุ่มต่อต้าน แล้วก็เปิดโอกาสให้กับกองทัพทหารพม่าสะท้อนผ่านการหยุดยิง แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆ เป็นการโจมตีพลเรือน สร้างความหวาดกลัว แล้วก็ความท้าทายของฝ่ายต่อต้านที่ต้องรับมือคือศึกนอกแล้วก็รอยร้าวภายในด้วย สุดท้ายนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญอาจจะพลิกโฉมสถานการณ์ในอนาคตอันใกล้นะคะ นั่นคือความเคลื่อนไหวทางรัฐกชิน หรือกองทัพเอกราชกชิน KIA ที่กำลังฝึกชุดใหม่จำนวนมหาศาล ซึ่งถือว่าเป็นการระดมพลครั้งประวัติศาสตร์ จังหวะนี้น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่กองทัพทหารพม่าโยกย้ายกำลังออกจากรัฐกชิน ไปเสริมแนวรบอื่นๆทำให้แนวรบป้องกันเดิมโดยเฉพาะเส้นทางยุทธศาสตร์อย่างทางรถไฟที่อ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ หากกองพลใหม่ของ KIA ตัดสินใจเปิดปฏิบัติการลุกเต็มรูปแบบในช่วงแนวรบของศัตรูบอบบางที่สุด นี้อาจจะเป็นพายุลูกใหม่กองกำลังก่อตัวขึ้นเงียบๆ และจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามข่าวผ่านทางช่อง New Data นะคะ สวัสดีค่ะ